เพน
บ่มีเงินดอก
เออเจ้าของหน้าไปอยู่ว่า
บักตาซุ่มตัวใดก่อ
เป็นดาราใหม่บ่
เบิ่งกูอีกบานนี้
มันบ่ขึ้นเด้ตา
มันสู้มาได้เพราะว่า ต้องออกไปสู้ข้างนอก
สมมติ จะบ่ใหม่บ่
ตัว
โอ้มันทางนั้นมันไฟอ่อน
สู้มาได้หรอก
ทางมันไฟเนี่ยนะมันเป็นสีเทา
มันเป็นวิดีโอ
พี่แบงค์ไม่ใส่กูในบ้านน้ำกัน
เอ้า มันบ่ได้มาคนมันมาคนละจุ่มกับพวกเฮาเด้
เอา
พวกเฮาออกมาแต่ดุน
มันออกมาได้
ผู้ใดนำมาแล้วอ้วนตัวไป แววแวว
แววแวว รถแวว
เดี๋ยวมาคนเข้าบักโดนนุ่งว่ามันเข้ามาที่หลังอีกเดียว
เขาเข้าไปในบ้านนะ
ว้าเซ็กซี่เซ็กซี่
ใช่แม่งขากูเหี้ย
โอ้ยมันขา
จำหมดแล้วนะ
แม่หน่อยจอม
บ่ เอาจำมาหยัง
จำมันมาอย่างโมโหมันอยู่น้ำบ่อเท่ามันมีบ่ไฟ
แดงเบิดแม่งก็พุ่งลงไป
โอ้ยหาง
บ้านกิน
โอ้ย โอ้แม่งเอ้ยทั้งกางเกงกูเปื้อนเลย กูไปลง YouTube ไป
นี่นะ
เขาเผาป่า
เอาไปตองมาห้องเขาอ่ะ
เป็นบ้า
หมายถึงว่า เขาไปดีเว้ย เขาแล้วแล้วนั่น
ไปเบิ่งมึงคุยเบิ่งมันบ้านเห็นสิบ้านได้วะ
ตัวจิตใจก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ้า อ้า